อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ลุค ชอว์ ยืนคู่ลินเดเลิฟต่อไป ส่องไลน์อัพแมนยูบุกรังไบรตัน คาดการ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดออกไปเยือนไบรตัน เชื่อลุค ชอว์กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟจะได้จับคู่กันเล่นเซนเตอร์แบ็กต่อหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมหนักนำทัพปีศาจแดงออกไปเยือนไบรตันณสนาม เอ แม็ก Community Stadium ในศึกพรีเมียร์ลีกวันพฤหัสที่ สี่ พฤษภาคมนี้ เวลานี้แมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ สี่ ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว สามสิบสอง นัดมี หกสิบสาม คะแนน ตามหลังนิวคาสเซิลอันดับ สาม อยู่ สอง คะแนน แต่สาลิกาดงลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัด ส่วนไบรตันอยู่ที่ แปด มี ห้าสิบสอง คะแนนจาก สามสิบเอ็ด นัด เกมนี้เทนฮากจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานลิซันโดมาร์ติเนสและราเฟลวาราน คู่เซนเตอร์แบ็กตัวหลัก ดอนนี่ฟันเดเบก ทอมฮีตันและฟิลโจน ส่วนอเลฮันโดกานาโชกลับมาซ้อมแล้ว แต่ยังไม่พร้อมลงตัวจริง คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เทนฮากจะส่งลงเจอไบรตันมีดังนี้ ผู้รักษาประตูดาวิด ดิเคอา ในด่านสเปนจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไป หลังเพิ่งเก็บคลีนชีทได้อีกนัดในเกมชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ กองหลัง ดิโอโก ดาโล วิกตอร์ เดเดเลฟ ลุค ชอ ทาเลลมาเลเซีย แผงแบ็กโฟร์น่าจะยึดตัวจริงมาจากเกมชนะวิลล่า โดยให้ดาโลยืนแบ็กขวา มาเลเซียทำหน้าที่แบ็กซ้ายต่อไป ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็ก ลุค ชอขยับมาเล่นร่วมกับวิกตอร์ เดเดเลฟเหมือนเดิม หลังทั้งคู่ฟอร์มเยี่ยม เมื่อลงเล่นด้วยกันตั้งแต่วารานกับมาร์ติเนสเจ็บ ทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องนั่งสำรองต่อไป กองกลาง คาเซมิโร่ คริสเตียน อีริเซน บูโน่ เฟร์นันด์ คาเซมิโร่จะลงคุมแดนกลาง โดยทำหน้าที่คอยตัดเกม ยืนอยู่หลังคริสเตียน อีริเซนและบูโน่ เฟร์นันด์ที่จะทำหน้าที่ปั้นเกม ขณะที่เฟร็ดและมาเซล ซาบิเซอร์พร้อมลงมาเป็นตัวสำรอง กองหน้า อันโตนี่ มาคาราฟอร์ด เจดอน ซานโช อันโตนี่จะลงลากเลื้อยทางฝั่งขวา ขณะที่เจดอน ซานโชขยับไปเล่นทางซ้าย โดยมีแรดฟอร์ดรับบทกองหน้าตัวเป้า สื่อปูดข่าว โรนัลโดจ่อชิ่งอัลนาเซอร์ หลังย้ายมาเพียง สี่ เดือน สื่อเมืองกระทิงโหมข่าว คริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกส อยากย้ายหนีอัลนาเซอร์ สโมสรดังในศึกซาอุดีโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย ทั้งที่เพิ่งย้ายมาเล่นเพียง สี่ เดือนเท่านั้น กัปตันทีมชาติโปรตุเกสตัดสินใจยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย ก่อนสร้างเซอร์ไพรส์โดยการไปเล่นให้กับอัลนาเซอร์สโมสรในศึกซาอุดีโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียพร้อมรับค่าเหนื่อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ต่อปีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ทว่าดูเหมือนว่าโรนัลโดจะไม่ค่อยมีความสุขกับการค้าแข้งให้กับอัลนาเซอร์ และต้องการที่จะย้ายหนี ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะเก็บข้าวของย้ายมาเล่นที่นี่เพียงแค่สี่เดือนเท่านั้น ล่าสุดเอลนาซองนาวสื่อจากประเทศสเปนรายงานว่ามาดริดพร้อมยื่นข้อเสนอนำโรนัลโดกลับมายังถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิว แต่ไม่ใช่ในฐานะนักเตะ แต่จะมอบตำแหน่งทูตของสโมสร เนื่องจากเขาคือตำนานของทัพราชันชุดขาว ฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรมาดริดการันตีว่าโรนัลโดจะมีงานทำที่ซานติอาโกเบร์นาบิว แต่เขาจะไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะนักเตะ เพราะเปเรสพิจารณาว่า วงจรนักเตะอาชีพของโรนัลโดควรยุติได้แล้ว รายงานดังกล่าวค่อนข้างน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เมื่อจอร์จิน่าโรดริเกซแฟนสาวของโรนัลโดอยากกลับไปใช้ชีวิตที่สเปนอีกครั้ง สำหรับผลงานของโรนัลโดคว้าแชมป์มากมายตอนอยู่กับเรอัลมาดริดรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสี่สมัย ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพสามสมัย และยูฟ่าซูเปอร์คัพสองสมัย ลาลิก้าสองสมัย โคปาเดลเรย์สองสมัย นอกจากนี้เขายังคว้าบัลลงดอร์ห้าสมัย ฮือฮาโรนัลโดอาจย้ายกลับพรีเมียร์ลีก หลังสื่อยกทีมเต็งทีมหนึ่งที่จะคว้าตัวกลับเมืองผู้ดี สื่ออังกฤษรวมถึงบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเมืองผู้ดี ยกให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดยอดดาวยิงกัปตันทีมชาติโปรตุเกสกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกอย่างสุดเซอร์ไพรส์ ในฐานะดีลสุดพิเศษต่อรับโอกาสที่นิวคาสเซิลได้เข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ภายหลังหักด้ามพร้าด้วยเข่าแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วเซ็นสัญญาเขย่าโลกกับอัลนาเซอร์ทีมดังในซาอุดิอาระเบีย ปรากฏว่ากระแสข่าวช่วงหลังเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าโรนัลโดเริ่มไม่มีความสุขกับอัลนาเซอร์มากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะแง่ในเรื่องของการแข่งขันหรือเรื่องนอกสนามก็ตาม แม้สัญญาระยะยาวที่ทำไว้จะเพิ่งผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน และที่จริงผลงานของเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดียิงไป สิบสอง ประตูจาก สิบสอง นัด ก็ยังมีการมองกันว่ามีโอกาสที่โรนัลโดจะฉีกสัญญากับทางด้านอัลนาเซอร์เพื่อเปิดประตูย้ายค่ายให้กับตัวเองอีกครั้ง ร้านพูลในเกาะอังกฤษใส่ชื่อนิวคาสเซิลไว้เป็นตัวเต็งลำดับต้นๆที่จะได้ลายเซ็นของซุปเปอร์สตาร์วัย สามสิบแปด มาครอง แม้ยังมองว่าการย้ายสู่ เอ็ม แอล เอส อเมริกา หรือกลับสู่ต้นสังกัดเดิม อย่าง Sporting Lisbon ยังมีความเป็นไปได้มากกว่าก็ตาม สำหรับนิวคาสเซิลมีโอกาสสูงที่จะไล่ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า ซึ่งหากทำสำเร็จจริง เอ็ดดี้ฮาวก็จะได้เงินเสริมทัพมหาศาล ซึ่งนอกจากเขาจะมีเป้าหมายอย่างดิแคนไรท์ของเวสต์แฮม หรือเมสันเมาท์ของเชลซีแล้ว โรนัลโดก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการเสริมคุณภาพเกมรุกเพื่อสู้ศึกยุโรป นอกจากนั้นสื่อสเปนอย่างอัลนาซองนาวก็ปูดรายงานว่า โรนัลโดอาจได้กลับสู่เรอัลมาดริดอย่างเซอร์ไพรส์ แต่การกลับไปยังซานติอาโกเบร์นาบิวจะหมายถึงการต้องแขวนสตั๊ดเลิกเล่นอย่างไกลๆ เมื่อฟลอเรนติโนเปเรสพร้อมหยิบยื่นให้แค่การเป็นทูตของสโมสรเท่านั้น เทนฮากชมกานาโชต่อหน้าครอบครัวว่าสมควรได้รับสัญญาใหม่ เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องอเลฮันโดกานาโชต่อหน้าครอบครัวของอีกฝ่าย พร้อมเตือนแข้งดาวรุ่งด้วยว่าต้องทำงานอย่างขยันขันแข็งต่อไป เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวถึงผลงานของอเลฮันโดกานาโชปีกดาวรุ่งต่อหน้าครอบครัวของอีกฝ่าย หลังจากได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ไปเมื่อซีซั่นก่อน กานาโชก็ได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ซึ่งเขาก็ทำผลงานได้โดดเด่นในระดับหนึ่ง จนล่าสุดแมนยูไนเต็ดตัดสินใจต่อสัญญากับเขาไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบแปด ทั้งนี้วันที่กานาโชเดินทางมาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ครอบครัวของเขาก็มาร่วมเป็นสักขีพยานด้วย ซึ่งเทนฮากก็กล่าวทักทายกับดาวเตะอาร์เจนตินและพูดคุย กับลูกทีมต่อหน้าครอบครัวของอีกฝ่ายว่า เขากำลังอยู่ในช่วงพัฒนาตัวเอง ที่จริงที่ผ่านมาเขาก็พัฒนาตัวเองได้เยอะมากๆ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามาอยู่กันที่นี่ในวันนี้ เขาสมควรได้รับมัน เขาคู่ควรกับการได้รับสัญญาฉบับใหม่ ฟอร์มของเขาจะทำให้เขาสมควรได้รับมัน และเขาก็ขึ้นมาติดทีมได้ ด้วยการต่อสู้จากตัวเขาเอง มันเป็นย่างก้าวที่ยิ่งใหญ่ และเขาก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ตอนนี้ผมหวังว่ารวมถึงสัญญาฉบับใหม่นี้ จะเป็นแรงบันดาลใจและแรงกระตุ้นให้เขาทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้ มันเป็นก้าวย่างสำคัญ วันนี้นายสมควรได้รับมัน วันนี้นายควรไปฉลองกับครอบครัวของนายสักหน่อย เพราะพวกเขาคือคนที่อยู่ในใจของนาย สโมสรแห่งนี้ต้องการนักเตะที่สามารถทำเรื่องที่วิเศษได้ ความสำคัญมันไม่ได้มีแค่ว่าเราอยากชนะเท่านั้น แต่เราอยากชนะด้วยแนวทางที่เหมาะสมด้วย แน่นอนว่าการชนะให้ได้คือสิ่งสำคัญที่สุด แต่ข้อสำคัญถัดมา คือการชนะด้วยแนวทางที่เหมาะสม เพราะเรากำลังเล่นในโรงละครแห่งความฝัน ข้อสำคัญหลังจากนั้นคือสโมสรแห่งนี้ต้องคว้าแชมป์มาครองให้ได้ นายเองก็ต้องมีความรู้สึกที่อยากได้แชมป์ เพราะแม้ว่าสัญญาที่เซ็นกันจะเป็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม แต่ท้ายที่สุดแล้วในอาชีพการเล่นของนาย นายก็อยากจะสะสมแชมป์มาประดับอาชีพการเล่น นายอยากจะมองย้อนกลับมาและพูดกับตัวเองว่า ฉันเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ฉันเคยได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก และฉันเคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้ว ผมคิดว่าเขามีพรสวรรค์ที่จะประสบความสำเร็จแบบนั้นได้ แต่พรสวรรค์มันก็ต้องถูกนำมาใช้ให้ดีด้วย เพราะพรสวรรค์ที่ไม่ถูกใช้งาน มันก็ไปไหนได้ไม่ไกล นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น มันเป็นการเริ่มต้นการเดินทางบทใหม่ วันนี้เราเซ็นสัญญากัน แต่พรุ่งนี้มันจะมีบทบาทใหม่รออยู่ มีเป้าหมายใหม่รออยู่ แล้วเราจะลุยกัน